ลูกค้าจะได้ในราคาที่บอกเลยว่าสุดคุ้มและก็พิเศษมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ยางเป็นปี 2021 ด้วยลูกค้า อีกจุดสำคัญนะคะ ลูกค้าที่เพิ่มมาให้นั้นคือคอกนะคะ ลูกค้าคอกเหล็กเตี้ยสำหรับด้านหลังนะคะ แคปของเขานะคะ สามารถเปิดได้ 90 องศาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะมีรถนะคะ สุดคุ้มมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังนะคะ มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ หรือว่าอยากจะเอารถเนี่ยไว้ใช้งานประกอบธุรกิจนะคะ วันนี้ค่ะจำขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะ สุดหล่อแบบนี้เลยนะคะ กับเจ้า Toyota Revo นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 J Plus นะคะคันนี้เป็นปี 2019 ค่ะลูกค้า ด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้สักหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าหล่อนะลูกค้า สีดำดุดันตัดด้วยกับโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเดี๋ยวจำจะพาไปชมในความคุ้มของเขานะคะ บอกเลยว่าทรงสวยล้อแม็กคือสวยเข้ากับคันนี้มากๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะจะเป็นล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ยางเป็นปี 2021 ด้วยลูกค้าเอาไปเนี่ยคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องมากังวลเรื่องการเปลี่ยนยางใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของแม็กคันนี้บอกเลยว่ารอยตำหนิค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะ เจ้าของเขาค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถเลยนะคะ ดีไซน์สีค่อนข้างที่จะถูกใจเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว clean ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนคันนี้มือจับประตูจะเป็นสีดำนะคะ อย่างที่จะบอกว่าลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับใครได้คันนี้ไปนะคะ แล้วก็อีกจุดสำคัญนะคะลูกค้าที่เพิ่มมาให้นั้นคือคอกนะคะ ลูกค้าคอกเหล็กเตี้ยนะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเพิ่งจะแบบว่าอยากจะขายผักเอาผักที่ไร่ไปขายนะ ตัวนี้ก็คือเสริมคอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดคอกใด ๆ ทั้งสิ้นเลยเอาไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ตัวนี้ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะ ยังแบบว่าใหม่ๆกริกอยู่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันชนหลังค่ะ ลูกค้าไม่เคยผ่าน อะไรมาเลยต้องพูดงี้เลยนะไม่เคยไม่มีรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะมือจับประตูตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะด้านหลังค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะลูกค้าได้ไปคือเดิมๆเลยนะคะในส่วนคันนี้รอบๆคันถือว่าโอเคน่าใช้งานเลยนะคะสำหรับใครนะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะจำขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะในส่วนของด้านนอกว่าสวยแล้วนะคะเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะด้วยความที่น้องเป็นปี 2019 นะคะลูกค้าความใหม่กินใหม่ยังอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ในส่วนของด้านในนะคะตัวนี้จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะลูกค้าดูค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยนะมองจากตาเปล่านะคะในส่วนคันนี้นะคะลูกค้าเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีปักรีโวไว้ให้ด้วยนะคะเบาะยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะในส่วนคันนี้นะคะสามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้จากคอนโซลกลางเลยนะคะ AUX USB คันนี้รองรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะฟังก์ชันความบันเทิงนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะในอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะตัวนี้ของเราก็คือได้ไปเลยนะคะกล้องหน้าชัดๆสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าเห็นได้360องศาเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะไว้บันทึกเหตุการณ์นะคะสำหรับด้านหลังนะคะแคปของเขานะคะสามารถเปิดได้90องศาเลยนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะก็จะมีลำโพงมาให้การถึง2จุดเลยนะคะเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วก็ปักด้วยรีโวด้วยนะคะในส่วนของพรมตัวนี้ก็จะเสริมพรม VIP ไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าเก่าค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถเลยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าไม่มีที่ติเลยนะคะสำหรับใครนะคะอยากชมรถตัวจริงนะคะสามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะอีกจุดหนึ่งนะคะไฮไลท์สำคัญเลยถ้าไม่ดูรถเนี่ยไม่ได้เลยนะลูกค้าตัวนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะคะในส่วนของห้องเครื่องค่ะลูกค้าด้วยความที่เป็นปี 2019 เนอะตัวนี้จะยังไม่ได้มีการแกะแคะไข่ตรงไหนเลยนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องของเขานะคะลูกค้าค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับใครมองหารถไว้ใช้นะลูกค้าในส่วนของคันนี้ค่ะให้ดูที่ฝากระโปรงเป็นอันดับแรกเลยนะคะตัวนี้น็อตไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะในส่วนของแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะลูกค้าในส่วนของคันนี้นะคะรอยสีเม็ดอาร์คันนี้ยังอยู่ครบนะคะแล้วก็ห้องเครื่องยังอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะในส่วนของคันนี้นะคะให้ดูที่คันหน้าก่อนเลยนะคะตัวนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะแล้วก็ไม่มีการตัดต่อคัสซีคัดกอเลขไมล์แน่นอนนะคะในส่วนของห้องเครื่องคันนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ 100% เลยนะคะในส่วนของคันนี้นะคะห้องเครื่องสวยมากลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจะได้ในราคาที่บอกเลยว่าสุดคุ้มและก็พิเศษมากๆเลยนะคะ ในส่วนของราคาเจ้าคันนี้จะเปิดอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะจำบอกเลยนะคะว่ารถตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ลูกค้าเห็นในกล้องสภาพไหนมาดูตัวจริงได้เลย บอกเลยว่าสวยกริบทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะว่าได้ไปคือคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะอยากได้ข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะสามารถทักหาเพจเราได้เลยนะคะบอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ยินดีตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเจ้า Toyota Revo 2.4 ตัว J Plus นะคะปี 2019 นะคะ แล้วก็น้องจำนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ